สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวจากชาดกเรื่องหนึ่งนะคะชื่อว่าอัตถสัททวารชาดก
ครับผม
เป็นเรื่องเกี่ยวกับประตูแห่งประโยชน์ 6 ประการที่จะนำไปสู่ความเจริญค่ะ เรื่องนี้มีที่มาจากอรรถกถา
ครับ ประตูสู่ความเจริญ
อืม ใช่ค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นเรื่องก็น่าสนใจมาก คือมีเด็กน้อยอายุแค่ 7 ขวบเองค่ะ แต่ว่าฉลาดมาก
ครับผม7 ขวบ
เขาไปถามคำถามที่แบบลึกซึ้งมากๆกับคุณพ่อที่เป็นเศรษฐี ถามว่าอะไรคือประตูแห่งประโยชน์ แต่ปรากฏว่าคุณพ่อตอบไม่ได้ค่ะ
เอ้าพ่อเป็นเศรษฐีแต่ก็ตอบคำถามลูกไม่ได้ น่าคิดนะครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปัญญานี้ไม่ได้อยู่ที่อายุจริงๆเพราะเศรษฐีตอบไม่ได้ เพราะเห็นว่าเป็นคำถามที่ยากลึกซึ้งไปใช่ไหมครับ ก็เลยตัดสินใจพาลูกชายไปวัดพระเชตวันเลยครับ ไปทูลถามพระพุทธเจ้า
อ๋อ ไปหาพระพุทธเจ้าเลย แล้วพระองค์ตรัสตอบว่ายังไงคะ
คืออย่างนี้ครับ พระองค์ไม่ได้ส่งตอบคำถามนั้นทันทีนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ แต่พระองค์กลับเล่าย้อนไปอดีตชาติก่อนครับ บอกว่าคำถามนี้จริง ๆ เด็กคนเดียวกันนี่แหละ เคยถามพระองค์มาแล้ว
โห เคยถามมาแล้ว
ใช่ครับ ตอนนั้นพระองค์เกิดเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วก็เป็นพ่อของเด็กคนนี้ในชาตินั้นด้วย
อ๋อ เป็นพ่อลูกกันมาก่อน
ครับ แต่ว่าด้วยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดอะไรแบบนี้ ความรู้เดิมมันก็เลือนหายไป
เข้าใจค่ะ
พระองค์ก็เลยทรงนำเรื่องตอนที่ท่านเป็นเศรษฐีอยู่ที่พาราณสีนู้น มาเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเคยตอบคำถามนี้ไว้ว่ายังไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าหลักธรรม 6 ข้อนี้จริง ๆ ก็มีมานานแล้ว แต่เราอาจจะลืมๆกันไป งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า ประตูแห่งประโยชน์ 6 อย่างที่พระโพธิสัตว์สอนไว้มีอะไรบ้าง เริ่มจากคาถาที่ท่านตอบลูกชายเลยไหมคะ
ได้ครับ คือพระโพธิสัตว์ท่านตรัสเด่นคาถาไว้นะครับ ใจความก็คือว่าคนเราเนี่ยควรจะปรารถนาลาภอันยอดเยี่ยมที่สุดก็คือความไม่มีโรคอย่างแรกเลย
ความไม่มีโรค
ครับผม อย่างที่สองคือศีล แล้วก็ความคล้อยตามผู้รู้ การสดับตรัสฟัง ความประพฤติตามธรรม แล้วก็สุดท้ายความไม่ท้อถอย
อืม
ธรรมะอย่างเนี่ยนะครับ ท่านบอกว่านี่แหละคือประตูหรือเป็นทางที่จะนำไปสู่ประโยชน์ หรือก็คือความเจริญนั่นเองครับ
ประตูแรกนี่น่าสนใจจังค่ะ ความไม่มีโรค ทำไมถึงยกให้เป็นลาภอันประเสริฐที่สุดเลยคะ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานมากๆเลย
ใช่ครับ มันดูพื้นฐานแต่สำคัญมากๆครับ ข้อแรกเนี่ยความไม่มีโรคหรืออโรคิยามิเช่ปรมันจราพังเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องกายไม่ป่วยนะครับ แต่รวมถึงสุขภาพใจด้วย
อ๋อ ใจด้วย
ครับ ใจที่ไม่กระวนกระวายไม่เป็นทุกข์ เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าเราป่วยกายหรือใจเราวุ่นวายเนี่ย มันยากนะ ที่จะไปคิดทำอะไรใหม่ ๆ หรือแม้แต่จะรักษาของดีๆ ที่มีอยู่ให้มันดีต่อไปได้
จริงค่ะ เหมือนไม่มีแรง ไม่มีกระจิกกระใจ
ใช่ครับ มันเหมือนเป็นรากฐานเลย ถ้าฐานเราไม่แข็งแรงจะไปสร้างตึกสูงๆ หรือทำอะไรต่อมันก็ลำบาก เทียบกับยุคนี้ก็คือ ต้องมีพลังงานมีแรงพอจะไปสู้กับเรื่องต่างๆ ได้
เข้าใจเลยค่ะ เป็นพลังชีวิตด่านแรกเลยจริงๆ พอกายใจแข็งแรงแล้วก็นำมาสู่ข้อ 2 คือศีลใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ข้อ 2 ศีล ศีละจะ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน ในที่นี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่ศีล 5 ศีล 8 ศีลพระอะไรแบบนั้นอย่างเดียวนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่แค่ข้อห้าม
ครับ แต่รวมไปถึงความประพฤติโดยรวมที่ดีงาม มารยาท การมีระเบียบวินัยทางสังคม ที่เรียกว่าอาจารศีลนะครับ
อ๋อ การอยู่ร่วมกันในสังคม
ใช่ครับทำให้คนอยู่ด้วยกันได้แบบสงบสุข ไม่เบียดเบียนกัน เหมือนเป็นกฎกติกาพื้นฐานของสังคมอะครับ ถ้าไม่มีเลยมันก็วุ่นวาย
ค่ะ พอมีสุขภาพดี มีระเบียบในการอยู่ร่วมกันแล้ว ประตูที่ 3 ความคล้อยตามผู้รู้ อันนี้ฟังดูเหมือนการมีครู มีพี่เลี้ยงหรือเปล่าคะ
ใกล้เคียงเลยครับ ข้อ 3 ความคล้อยตามผู้รู้ พุทธานุมตัมก็คือการที่เราเปิดใจรับฟัง แล้วก็ทำตามคำแนะนำของคนที่เขารู้จริงอะครับ เป็นบัณฑิต เป็นครูอาจารย์ ผู้ที่มีทั้งความรู้และคุณธรรมจริง
ค่ะ ต้องเป็นผู้รู้จริงด้วย
ๆ ครับ ไม่ใช่เชื่อแบบงมงายนะ แต่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ จากปัญญาของคนอื่น เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองทั้งหมด ช่วยย่นระยะเวลาได้เยอะครับ
ค่ะ การมีคนชี้แนะดีๆ นี่ช่วยได้มากจริง ๆ ต่อมาคือการสดับตรับฟัง อันนี้จะต่างจากข้อเมื่อกี้ยังไงคะ ฟังดูคล้ายๆกัน
ต่างกันนิดหน่อยครับ ข้อ 4 การสดับตรับฟัง สุตตัญจะ อันนี้จะเน้นไปที่การแสวงหาความรู้ด้วยตัวเองให้มากขึ้น
อ๋อ หาความรู้เอง
ครับ ผ่านการฟังธรรม การอ่าน การศึกษาหาความรู้ที่มันถูกต้องมีเหตุมีผล เพื่อให้ตัวเองเป็นคนที่เรียกว่าพหูสูตร
พหูสูตร
ครับ คือเป็นผู้ที่ได้ยินได้ฟังมามาก มีความรู้กว้างขวางลึกซึ้ง ถ้าข้อ 3 เหมือนมีคนช่วยนำทาง ข้อนี้ก็เหมือนเราเริ่มศึกษาแผนที่ด้วยตัวเอง อ่านคู่มือเองด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ เรียนรู้จากคนอื่นด้วย ศึกษาเองด้วย แล้วพอมีความรู้แล้วก็นำมาสู่การลงมือทำ คือความประพฤติตามธรรม
แม่นยำเลยครับข้อ 5 ความประพฤติตามธรรม ธรรมานุวัตติจะ ก็คือพอรู้แล้วเข้าใจแล้ว ก็ต้องเอามาใช้จริงในชีวิตประจำวัน ให้มันถูกต้องดีงาม
ทำยังไงคะ
หลักๆเลยก็คือสุจริต3ทางครับ กายวาจาใจ
กายวาจาใจ
ครับ ทำดี พูดดี คิดดี แล้วก็ละเว้นสิ่งที่ไม่ดีหรือทุจริตทั้งปวง คือนำความรู้ที่ได้เรียนมามาปฏิบัติให้เกิดผลจริงนั่นเอง
ค่ะ และประตูสุดท้ายซึ่งดูจะสำคัญมากๆในโลกยุคนี้เลย คือความไม่ท้อถอย
สำคัญมากครับ ข้อนี้ข้อ 6 ความไม่ท้อถอย คือพลังใจล้วนๆเลยครับ ใจที่ไม่ยอมแพ้ ไม่หดหู่ ไม่ย่อท้อ เวลาเจอปัญหาเจออุปสรรค
ค่ะ
ต้องมีความมุ่งมั่น มีความเพียร พยายาม ในอรรถกถาท่านใช้คำสวยมากนะครับว่า ความที่จิตเป็นสภาพประณีตและสูงยิ่ง ไม่เสื่อมคลาย
โห ฟังดูมีพลังจังค่ะ
ครับ มันคือความเข้มแข็งทางใจ ความอึด หรือที่สมัยนี้เรียกว่ากริดเนี่ยครับ ที่จะทำให้เราก้าวข้ามเรื่องยากๆไปได้
ฟังดูแล้วหลักธรรมทั้ง 6 ข้อนี้เป็นเหมือนขั้นบันไดเลยนะคะ ส่งเสริมกันไปเรื่อยๆ จากสุขภาพ มาสู่ระเบียบสังคม การเรียนรู้ ลงมือทำ แล้วก็พลังใจที่ไม่ยอมแพ้
ใช่เลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด ธรรม6ประการนี้ท่านจึงเปรียบเหมือนเป็นประตู ด่านแรกหรือผู้มุขาที่จะนำไปสู่ประโยชน์ หรืออัตถะซึ่งก็คือความเจริญหรือวิถีนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งความเจริญที่ว่าเนี่ยมันครอบคลุมทั้งความสุข ความสำเร็จในชีวิตแบบทางโลกที่เราอยากได้กันโลกิยะ และก็รวมถึงความก้าวหน้าในทางธรรมด้วยโลกุตระ
ชัดเจนมากๆเลยค่ะ เป็นหลักการที่ถึงจะมาจากชาดกเมื่อนานมาแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ดีมากๆกับชีวิตปัจจุบันเลยนะคะ แล้วตอนท้ายเรื่อง พระพุทธเจ้าท่านก็สรุปเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันให้ฟังด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมท่านก็เฉลยว่าบุตรเศรษฐีในอดีตชาติคนนั้น ก็คือเด็กชายคนเดียวกันกับที่มาทูลถามท่านในปัจจุบันนี้แหละ
อ๋อ
ส่วนพระโพธิสัตว์ที่เป็นบิดาในชาตินั้น ก็คือตัวพระองค์เองในชาตินี้ คือพระตถาคตเจ้านั่นเองครับ
ค่ะ เป็นการยืนยันคำสอนนั้นด้วยพระองค์เองเลย
ครับ แล้วก็มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจมากๆ ฝากไว้ให้คิดต่อนะครับ
ค่ะ อะไรคะ
คือการที่เด็กคนนั้นเนี่ยซึ่งจริง ๆ เคยรู้คำตอบนี้มาก่อนแล้วในอดีตชาติ แต่พอเกิดใหม่ก็ลืมไปหมดเลย
อ๋อ ใช่ ลืมไป
ในอรรถกถาท่านใช้คำว่ากำหนดไม่ได้เพราะถือความสิ้นไปแห่งภพ มันทำให้เราฉุกคิดได้นะคะว่า หลักการดีๆ ง่าย ๆ พื้นฐานสำหรับชีวิตเนี่ย
ค่ะ
บางทีมันก็ถูกหลงลืมหรือถูกมองข้ามไปได้ง่ายมากๆเลยนะ ในชีวิตประจำวันของเรา
จริงด้วยค่ะ เรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว แต่ลืมไป
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการที่เราหมั่นกลับมาทบทวนหลักธรรมเหล่านี้ หรือหลักการดีๆ ในชีวิตเนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับ เพื่อให้เราไม่หลงทาง และก็สามารถก้าวไปสู่ความสุข ความเจริญได้อย่างแท้จริงครับ
ค่ะ เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ